จ้า
เอ้ย
เอ้ยกับเอ้ยนะมึงเอ้ย
อืม เออ ไม่สวยก็จะว่ากันเด้อ
มาแม่ไม่เท่า
อืม
เดี๋ยวก็ห่อคนเดียวเอากลับบ้านใครบ้านมันเลย
มันนั่นแหละที่ห่อคนเดียวสามโล
โอ้ยอยู่บ้านเขาห่อจริง
ให้ให้เพิ่นให้เพิ่นนั่งห่อคนเดียวตาส่วน
ๆโอ้ยห่อทีสามโลแจกพี่น้องหมด
ห่ออันใหญ่อย่างนี้พ่อกิน แล้วไม่มันไม่มีใหญ่ฟันตึ๊บตึ๊บเดี๋ยวจะลดเข้าลงจากแม่นกว่า ชอบ
อย่าไปเดินตรงนั้นดิลูกออกมาทางนี้ อย่าไปใกล้หม้อเขาเดี๋ยววิ่งล้ม
ไปไป
เพิ่นนั้นเพิ่นเอาสารมาปูให้เขานั่งห่อข้าวต้มนะ ถ้าให้เขาหน้าบ้านแล้วก็จะเอาสารปูห่อหน้าบ้านที่มันไป
อยู่ตรงนี้จะไปยกย้ายไป อยู่ตรงนี้มันก็ดู
งูเอาแบบนั้นเลยเหรอ
หืม ไม่นั่งหรอกนู่นไปเล่นกับพี่กับเพื่อนนู่นน่ะเยอะแยะ
จะปวดมือ
โอ้ยมันปูเป็นตาเด้อนี่เด้อ เป็นตานั่งเบิ้งซะง่ายกว่านี่
ลูกมันกินกล้วยบ่ล่ะ
กิน
เอาให้มันได้กิน
อ๋อต้องเอา
ตอนเย็นนู่นมาทำมา